มาได้จ้าเพื่อนๆกินด้วยกันนะ อันนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า แล้ว แค่นี้ละจ้า สวัสดีที่รับชมคลิปเด้อค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ผัดผักใส่หมู ให้หลานกับพ่อใหญ่เนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ข้าวสวยร้อนๆ แล้ว แค่นี้ละจ้า สวัสดีที่รับชมคลิปเด้อค่ะ อันนี้ก็จะผัดผักให้ ให้หลานกิน สุด น้ำตาลนิดนึงก็จะได้ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ข้าวสวย เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ผัดผักใส่หมู ให้หลานกับพ่อใหญ่เนาะร้อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า ใส่ผงนัว ผงนัวอยู่ใส่เนาะเอามาหน่อยค่ะ หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า บ่ได้ใส่พริกเด้อจ้า เพราะยันเป็นเผ็ดเนาะ ก็จะผัดแบบ ร้อนๆ ใส่ผงนัวลงไป อันนี้ก็จะผัดผักให้ ให้หลานกิน สูตร นี่แหละผัดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ เอาแบบไม่ต้องใส่พริก น้ำตาลนิดนึงได้จ้ะเด้อ ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ นี่แหละผัดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบไม่ต้องใส่พริก ผัดผักเด้อมื้อนี้ ผัดผักใส่หมู ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ บ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ เพราะยันเป็นเผ็ดเนาะ ก็จะผัดแบบ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า นี่แหละผัดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบไม่ต้องใส่พริก บ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ เพราะยันเป็นเผ็ดเนาะ ก็จะ ผัดแบบ แล้ว แค่นี้ละจ้า สวัสดีที่รับชมคลิปเด้อค่ะ เทออกมาโอ้ น่ากินมาก ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก ให้ร้อนๆ ใส่ผงนัวลงไป สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมนูผัดผักจ้า ใส่ผงนัวลงไป หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก ผัดผักเด้อมื้อนี้ ผัดผักใส่หมู ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก กินกับข้าวสวยร้อนๆ ร้อนๆ ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก เทออกมาโอ้ น่ากินมาก นี่แหละผัดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ เอาแบบไม่ต้องใส่พริก บ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ เพราะยันเป็นเผ็ดเนาะ ก็จะผัดแบบ ผักกับหมูเฉยๆเนาะ ไม่ใส่พริก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ เมนูผัดผักจ้า หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ กินด้วยกันเนาะ อันนี้ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ กินด้วยกันเนาะ อันนี้ เทออกมาโอ้ น่ากินมาก เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ผัดผักใส่หมู ให้หลานกับพ่อใหญ่เนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆ หม้อนี้เพิ่นก็ต้ม ใส่ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะผัดผักให้ ให้หลานกิน แค่นี้ก็อร่อยแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ เมนูผัดผักจ้า แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ข้าวสวย ใส่ผงนัวลงไป เทออกมาโอ้ น่ากินมาก น้ำตาลนิดนึงได้จ้ะเด้อ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ใส่ผงนัวลงไป